ครับวันนี้เตรียม ขุดแฝกไว้นะครับนี่นะครับ เตรียมขุดแฝกขยายแฝกนะครับที่ขึ้นทีๆนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปลูกริมคัน ล้อม พรุ่งนี้นะครับ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นขุด ขุดแฝกนี่นะครับไว้ขยาย นี่นะครับ เดี๋ยวได้มาเพราะว่าแฝกที่ปลูกเขาไว้นี่ขึ้นทีนะครับเราก็จะเอาตรงที่ที เอามา ขึ้นไว้นะครับเนี่ยครับริมเหมือง ฝั่งตัว แอลนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ราก ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะทำการ ตัดแล้วก็เอาแต่เฉพาะรากนะครับ เอาไว้นะครับ นี่นะครับ เตรียม แล้วก็เอากอเก่า ไว้เพื่อขยายด้วยนะครับ นี่นะครับจะได้รากไปต้นมานะครับ อันนี้คือ ข้าวฝั่งตัวแอลนะครับเหลืองนะครับน่าจะเกี่ยวได้สักวันที่หนึ่งวันที่สองนี่นะครับ อันนี้กำลังเปิดน้ำลงตัวแอลนะครับเพราะฝนตกลงมาอันนี้คือป่าทึบ ติดกับ เหมืองสาธารณะนะครับ นี่นะครับ อ่าแล้วก็เอามาตัดนะครับ